เล็มหอมไปกินก่อนเนอะ เดี๋ยวจะไปทำเมนูให้ดูนี่แหละให้มันแตกขึ้นใหม่นะจ๊ะ นี่ บ่ต้องย่านตัดไปแล้วเดี๋ยวก็ได้กินอีกนะคะ ลดแล้วก็ปรุงอีกคือเก่าไปเฮาไปเฮ็ดเมนูกันค่ะแม่น้อยจะเฮ็ดผัดไทยเส้นจันทร์เนาะค่ะผัดไทยกุ้งกรอบ ไข่ฝอยในสูตรของแม่น้อยนะคะมื้อนี้ลวกเส้นจันทร์ก่อนนะคะอันนี้เป็นเส้นจันทร์แห้งเนาะค่ะ ลวกให้สุกพอประมาณแต่อย่าให้เละเกินไปนะคะเอาแค่พอสุกพอนะจ๊ะกระทะให้ร้อนนะคะเช็คน้ำมันก่อนนะคะ แม่น้อยจะทอดไข่ก่อนนะคะ ทอดไข่แล้วเอาไปซอยนะคะ เฮ็ดเป็นไข่ฝอยก่อนนะคะ ตีไข่ธรรมดานี่นะคะ กิ่งให้มันบางไปซอย ถ้ากระทะเทฟลอนมันก็จะสบายนะคะแต่กระทะซ้ำนี่ก็โอเคอยู่นะคะสำหรับแม่น้อย เราก็จะทอดให้มันเหลือง ทั้งสองข้างเนาะค่ะ กลับข้างนะคะ เอาพอสุกนะคะบ่ต้องมันเหลืองกรอบมากมายนะคะ เอาแค่สุกก็พอ นี่หน่อยมีกุ้งกรอบไปแล้วนะคะกุ้งกรอบวิธีทำกุ้งกรอบบอกไปแล้วนะจ๊ะอยู่ในสูตรลงไปแล้ววัง 2-3 มื้อที่แล้วนะคะ วันเสาร์วังเมื่อวานหรือเมื่อก่อนนี่แหละค่ะเราไปเบิ่งเอานะคะเพราะว่าแม่น้อยจะเอาเมนูของเหลือมาประสานกันนะคะ นี่ค่ะก็จะได้สวยประมาณซ้ำนี้ก็พอนะคะจากนั้นเราก็จะตักออก เลยเอาไปซอยนะคะ เนี่ยก็จะเอากุ้งกรอบมาอุ่นก่อนนะคะ อุ่นอีกรอบนึงนะคะ โดยไม่ต้องใส่น้ำถ้าผู้ใดเฮ็ดใหม่ๆก็ได้นะคะอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งตามวิธีซื่อๆแต่ผู้ใดบ่ใส่กุ้งกรอบอาจจะใส่เป็นหมูก็จะเอามาผัดหมูผัดหยังเอานะคะ เสร็จแล้วแม่น้อยก็จะ ปิดไฟเดี๋ยวตั้งกระทะกันอีกรอบนึงค่ะมันลงไปใส่หอมสับนะคะหอมแดงนะคะหอมแดงสับลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ กระทะแม่น้อยมีน้ำมันมันก็จะดังซีกๆซักๆนะคะ เจียวหอมแดงให้หอมก่อนนะคะ เจียวหอมแดงให้หอมเลย พอหอมแดงเริ่ม เหลืองแล้วก็ใส่ กระเทียมสับลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ พอเริ่มเหลืองนะคะ เริ่มเหลืองแล้วแม่ไหย่น้อยก็จะใส่นี่ค่ะ พริกป่นนะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมาก ขึ้นอยู่ที่พี่น้องอยากจะกินนะคะ ตอนนี้เราจะปรุงน้ำผัดนะคะ ใส่พริกป่น ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ เขาจะเคี่ยวให้หอมก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ มันจะได้สีสันตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ จากนั้นใส่เป็นน้ำตาลค่ะ ความเข้มข้นหรือว่าปริมาณขึ้นอยู่ที่พี่น้องจะผัดนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดแล้วก็จะเคี่ยวกันค่ะ เคี่ยวก่อนนะคะ ในส่วนตรงนี้แม่น้อยก็จะใส่เป็นรสดีจ้ะ ซอสปรุงรสนะคะ ความเค็มไว้ปรุงข้างนอกได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เส้นเขาได้ลวกไว้แล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเส้นสด เหมือนแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ แม่ก็มาเอาเส้นก่อนนะคะ เพราะว่าเส้นเพิ่งลวกเสร็จ เคี่ยวไปพอน้ำเริ่มแห้งนะคะ เขาก็จะใส่น้ำเข้าที่เข้าทางแล้ว เขาก็จะใส่ลงไปนะคะ ใส่เส้นลงไปผัด ผัดไทยแม่ไหย่น้อยน่ะ สีมันจะงามตรง มันจะออกสีดำจังซี่นะคะ เพราะว่า <coughs> เฮาบ่ได้ใส่อย่างอื่น เฮาเป็นการผัดพริก ผัดพริก แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วแม่น้อยจะขาดบ่ได้เลย แม่น้อยจะใส่เป็นหัวไชโป๊นะคะ หัวไชโป๊ สูตรแม่ไหย่น้อยต้องมีหัวไชโป๊ลงไปด้วยนะคะ <coughs> ถ้าหากพี่น้องสิใส่หมูใส่หยังนะคะ ใส่หมูใส่ไก่ ก็ให้ผัดหมูผัดไก่ไว้ก่อนนะคะ สำหรับน้ำผัดไทยสูตรของแม่ไหย่น้อยเฮ็ดไว้ได้ ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ อยากกะแค่ลวกเส้นแล้วก็ผัดหมู แล้วก็เอาน้ำผัดไทยเฮาลงไปใส่นะคะ มันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ความเค็มเฮาจะบ่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าความเค็มนี่เราเอาไว้ก่อน เราสามารถทำได้ทีหลังนะคะ สำหรับคนเค็มเติมได้ทีหลัง แม่ก็จะเตรียม <coughs> ผักก่อนนะคะ ผัดไทยที่เข้ากันดีก็ <coughs> หอมเปรย์ <coughs> ต้นหอมกับผัก เขาเอิ้นหยังว่าผักแป้น ผักแป้นภาคอีสาน แต่ว่าภาษาไทยนี่แม่น้อยบ่ฮู้ว่าผักแป้นเขาเอิ้นหยังนะคะ เขาจะผัดให้แห้งจักหน่อยนะคะ ผัดให้แห้งนิดนึงนะคะ แล้วแม่น้อยจะใส่เป็นถั่วงอกกับต้นหอมที่เราไปตัดมาเนาะค่ะ ถั่วงอกกับเราเฮ็ดไว้นี่แหละค่ะ ผัดให้มันแห้งนิดนึงนะคะ เส้นมันก็จะซึมเข้าไปในน้ำ น่ากินมากนะคะ ถ่ายแบบบ่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะคะ เสร็จเลย ถ่ายให้ดูพิธีจนกระทั่งเสร็จไปเลยเนาะค่ะ หั่นไข่แล้วนะคะ เนี่ยแห้งได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักเข้าลงไปค่ะ ใส่ผักเข้าลง เสร็จค่ะ ปิดไฟนะคะ ช่วงที่ใส่ผักนี่ปิดไฟไปเลย เพราะว่าถ้าเปิดไปโดนผักเข้าสลบมันจะบ่แซ่บนะคะ สำหรับผัดไทย เดี๋ยวเราจะไปจัดจานเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ สำหรับผัดไทยเฮานะคะ เฮาก็จะเอากุ้งเฮามาวางค่ะ เพราะเราทำกุ้งกรอบไปแล้วจ้า หน้าตาของผัดไทยกุ้งกรอบไข่ฝอยเนาะค่ะ เมื่อกี้แบตเตอรี่หมดนะคะ กำลังถ่ายทำอยู่ ก็เลยมาถ่ายให้มันเสร็จเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็จะบีบบักนาวเข้าไปอีก เพิ่มความเปรี้ยวและความเข้มข้นนะคะ สำหรับในเส้นเฮาก็มีความเข้มข้นแล้วนะคะ พี่น้องก็ลองชิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ชิมดูก่อนแล้วค่อยปรุงใหม่นะจ๊ะ หนึ่งเมนูด้วยรักจากใจของแม่ไหย่น้อยเช่นเดิมจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ